เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมสวัสดีพี่น้องบอลไทยทุกท่านนะครับมาพูดถึงหลังเกมของสโมสรไทยอีกหนึ่งทีมครับสำหรับ True Bangkok United ในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ทู เรียกได้ว่านะครับเงื่อนไขของ True Bangkok เนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนเลยแค่ชนะเท่านั้นนะครับจะชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ได้นะครับจะสร้างประวัติศาสตร์ทะลุเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับของถ้วยรองสโมสรเอเชียนะครับแล้วคู่แข่งเองเนี่ยก็ต้องบอกกันแบบตรงไปตรงมาว่าเกมนัดแรกนะครับคู่แข่งจากออสเตรเลียอย่างซิดนีย์เนี่ยก็เพลี่ยงพล้ำให้นะครับเพราะว่าแบงคอกสามารถบุกไปเสมอสองประตูต่อสองเข้าทางทุกอย่างครับเล่นที่บ้านของเราอากาศของเราสนามของเรานะครับเหนือกว่าแน่นอนครับแต่ก็ต้องบอกครับว่าเกมนี้โค้ชแบนก็จัดนักฟุตบอลลงสนามได้น่าสนใจนะครับผู้รักษาประตูก็คือปฏิวัติคำไหมนะครับคู่เซนเตอร์ก็มีเอเวอร์ตันประสานงานกับทอมเบียนะครับแบ็คขวาเนี่ยใช้นิติพงษ์เสลานนท์ครับแบ็คซ้ายใช้พิรพัฒน์โนชยาตรงกลางตัวคุมจังหวะเนี่ยลงตัวนะครับใช้ปกเก้าอนันต์กับทางด้านของวีระเทพป้อมพันธ์ส่วนกลางรุกเนี่ยโหเด็ดมากชั่วโมงนี้ก็คือทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับมีมามูดเอดเซอร์โควิดโดยทิ้งกองหน้าตัวเป้าครับเป็นทางอัลกาซานีนั่นเองครับ เรียกได้ว่าทุกอย่างดูเหนือกว่าหมดนะครับแต่นี่คือโลกของฟุตบอลครับแล้วก็เป็นในระดับเอเชีย เราไม่สามารถคาดการณ์หรือคาดเดาสถานการณ์ที่มันควรจะเป็นได้นะครับกลายเป็นซิดนีย์ F.C. ครับเซอร์ไพรส์แบบสุดๆขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับจากโจลอลี่ครับ ยิงเข้าประตูไปผมคิดในใจว่าหูเนี่ยแหละคือแบงคอกจริงๆนะครับใครที่ได้ติดตามทูแบงคอกในไทยลีกจะรู้จะทราบได้เป็นอย่างดีนะครับนัดที่ว่ายากๆเนี่ยแบงคอกจัดได้นะแต่นัดที่ว่าแบบเชื่อขนมกินได้เล่นในบ้านเนี่ยพวกเขามักหลุดเสมอหลุดพลาดแบบที่ไม่ควรจะพลาดอย่างเงี้ย ก็คือต้องบอกว่ามันเป็นสไตล์ของทูแบงคอกแล้วกันนะครับการโดนนำหนึ่งลูกสำหรับมุมผมผมคิดในใจนะ ยังไม่จบแน่นอนเพราะว่าแบงคอกเป็นทีมที่มีทีเด็ดนะครับหลายคนบอกว่าพวกเขาเนี่ยต่อบอลช้าเล่นช้าเล่นอะไรก็จริงแต่ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมานะครับถ้าดูในรายละเอียดของแบงคอกแล้วจะรู้จะทราบว่านี่เป็นทีมที่เล่นด้วยระบบที่ชัดเจนมากนะครับการ เซตบอลการสร้างสรรค์โอกาสเนี่ย แต่ละครั้งเนี่ยประสิทธิภาพน่าสนใจนะโค้ชแบนปลูกปั้นมาหลายปีแล้วนะครับหลายคนบอกโหเล่นช้ามากเลยบิ๊กแชมป์เอาตรงดูดีๆครับจังหวะ transition นะครับเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเนี่ยแบงคอกถือว่าทำได้เร็วมากนะแล้วที่ผมพูดชัดเจนเลยว่าเกมนี้เนี่ย transition ของแบงคอกในครึ่งแรกนะครับทำได้ดีจริงๆแม้ว่าจะลงไปรับเยอะก็ตามแล้วก็ซิดนีย์ก็เกือบจะได้ประตูที่สองอยู่บ่อยครั้งแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าทีเด็ดของแบงคอกคือ การสวนกลับ แบบเร็วๆนะครับโดยใช้แนวรุกทั้งเซอร์โควิดมามูดเอดหรืออัลกาซานีนะครับแล้วมันได้ผลจนได้แล้วต้องชมนะการกลับมาของวีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยคือทีเด็ดจริงๆคือวีระเทพเนี่ยจ่ายบอล ได้เฉียบขาดอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะบอลแทงตามช่องนะสุดยอดมากนะครับและลูกตีเสมอของแบงคอกก็ต้องชมทางวีระเทพนะครับที่จ่ายบอลสุดสวยเนี่ยอากาซินี่เนี่ยเหลื่อมเส้นลับหน้าไปนิดเดียวเท่านั้นหลุดเดียวเข้าไปดวลกับผู้รักษาประตูของซิดนีย์นะครับอย่างฮาเดสันนะครับแล้วก็ยิงสวนเข้าประตูไปตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมคิดในใจแบงคอกมาชัวร์ถ้ามาแนวนี้แล้วถ้าก็ประกอบกับทีมจากออสซี่เนี่ย หมดแรงก่อนแล้วก็เพราะนี่เล่นประเทศไทยไงดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดหมดแรงถ้าเกิดแบบบุกแล้วตื้อๆตันๆเนี่ยมีโอกาสนะที่จะโดนดอกสองได้ครึ่งแรกเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าจบไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแต่อย่างที่บอกครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหเกมในครึ่งหลังครับแม้ว่าทางด้านของแบงคอกจะเป็นฝ่ายถูกออกนำก่อนและตีเสมอได้ก็ตามแต่ก็อย่างที่บอกครับสุดท้ายครับกลายเป็นแบงคอกขึ้นนำในนาทีห้าสิบสี่จนได้ครับและไม่ใช่ใครที่ไหนครับตัวทีเด็ดเลยครับมามูดเอดครับคือจังหวะนี้โทษใครไม่ได้ครับคุณผู้ชมต้องโทษแนวรับของซิดนีย์นะครับที่พยายามจะบิวอัพเกมจากหน้าปากประตูพลาดโดนตัดได้ครับแล้ววีระเทพนี่ให้บอลมามูดเอดแบบสุดยอดมากครับยิงเข้าประตูไปอย่างสวยงามนะครับแล้วก็เรียกได้ว่านะครับโอ้โหสุดยอดยอดสุดครับสถานการณ์พลิกผันนะครับกลับมานำจนได้นั่นเองครับแต่จุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้ไม่พูดไม่ได้ครับคือใบแดงของนิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับต้องบอกเลยว่าไม่น่าโดนเพราะว่าเราเนี่ยไป เสียเหลี่ยม ของผู้เล่นซิดนีย์คือเขาจะเล่นเร็วไงพอเขาจะเล่นเร็วแล้วเห็นเราบังทางอยู่เขาก็เลยเตะบอลให้มันโดนเราแล้วก็โอ้โหมีแถมด้วยนะ ผู้ตัดสินไม่ลังเลครับวิ่งมาควักใบเหลืองที่สองครับเป็นใบแดงไล่นิวออกจากสนามถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะเพราะว่านำอยู่แต่ว่าตัวผู้เล่นน้อยกว่าครับทำให้แฟนบอลเนี่ยต้องลุ้นกันแบบหนักมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่สุดท้ายก็เข้าสำนวนครับน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟครับเพราะว่าทางฝั่งของซิดนีย์มีทีเด็ดครับประตู การยิงนอกกรอบเขตโทษของเซเกซิตซัดด้วยซ้ายครับหักเสาแรกเข้าประตูไปตีเสมอสองประตูต่อสองเลยครับเรียกได้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยแบงคอกพยายามอย่างเต็มที่นะเกือบโดนจุดโทษด้วยแต่ดีที่ วี อาร์ เช็คแล้วนะครับไม่เป็นจุดโทษนะครับจบเก้าสิบนาทีเนี่ยเสมอกันสองประตูต่อสองต้องต่อเวลาพิเศษไปอีกสามสิบนาทีซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่าพละกำลังเรี่ยวแรงของนักเตะไทยของเราเนี่ยนะครับเหลือตัวน้อยกว่านะครับตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงของเกมนะครับจะบดจะบี้จะเบียดจะบังจะสวนอะไรก็ตามเนี่ยมันสู้ไม่ได้จริงๆครับแล้วก็ มาโดนประตูขึ้นนำในช่วงของการต่อเวลาพิเศษนาทีที่หนึ่งร้อยครับลูกยิงของดักลาคอสตานี่คือเด็ดจริงๆนะครับ กลายเป็นว่าซิดนีย์แซงขึ้นนำอีกครั้งเป็นสามประตูต่อสองครับโดยสุดท้ายครับแข้งเทพที่เหลือสิบคนก็ต้านซิดนีย์ F.C. จากออสเตรเลียไม่ได้ครับตกรอบไปแบบน่าเสียดายแบบเจ็บปวดแบบสุดๆไปในทันทีครับคุณผู้ชมใครดูเกมนี้อยู่เซ็งแค่ไหนเศร้าแค่ไหนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ มาต่อกันที่อาเซียนอัปเดตกันสักนิดหนึ่งครับประเด็นนี้น่าสนใจเรียกได้ว่าเวียดนามตาสว่างเลยครับเพราะว่านอกเหนือจาก True Bangkok United ของเราแล้ว ที่ลงแข่งขันในฟุตบอลถ้วย เอเอฟซี Champions League ทูเนี่ยนะครับยังมีตัวแทนจากเวียดนามทางสโมสรนำดินครับคุณผู้ชมที่เรียกได้ว่านะครับโดนญี่ปุ่นระเบิดนะครับไปถึงเจ็ดลูกกันเลยทีเดียวจากผลงานสองเกมที่เจอกันนำดินเจอกับฟานเฟเช่ฮิโรชิมาครับคุณผู้ชมเกมนัดแรกเนี่ยนำดินโดนบุกถล่มก่อนสามประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วเกมนัดนี้ไปเล่นที่บ้านของฟานเฟเช่ฮิโรชิมานะครับซึ่งก็ตามคาดครับกลายเป็นว่า ฟานเฟเช่ฮิโรชิมาถล่มยับสี่ประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูออกนำไปก่อน จากทางโชซาซากินาทีที่สิบนะแล้วก็มาเบิกประตูที่สองในช่วงครึ่งหลังครับจากฝีเท้าของโซตะนากามูระเท่านั้นไม่พอครับฮิโรชิมาเบิกประตูที่สามจากฝีเท้าของชูโตะนากาโนะนะครับและช่วงนาทีบาปเนี่ย ทีมจากญี่ปุ่นสุดอำมหิตครับ ได้ประตูที่สี่จาก โซตะนากามูระนะครับเท่ากับว่าสกอร์รวมสองนัดเวียดนามโดนไปเจ็ดประตูต่อศูนย์จริงๆอ่ะไม่ได้อยากจะไปล้อจะไปอำหรือจะไปเลียนเวียดนามยังไงนะครับ แต่ก็ต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมาเวียดนามเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลไทยหนักมากกรณีของบุรีรัมย์ที่สามารถเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite นะครับโดยบอกว่าโหบุรีรัมย์มีแต่นักเตะต่างชาติใช้สุพนัทเหมือนตาแค่คนเดียวเองในเกมที่บุกไปเสมอกวางจูหรือผลงานก่อนหน้านี้เนาะแต่ว่าเกมที่ เวียดนามแพ้ให้กับ ฟานเฟเช่ฮิโรชิมาสองนัด เจ็ดต่อศูนย์เนี่ยสกอร์รวมเนี่ยถ้าไปส่องกันดีๆไม่ใช่แค่ไทยนะมาเลเซียก็โดนยะโฮดารุทซิมก็โดนแบบโอ้โหใช้ตัวต่างชาติขนาดนี้ไม่เข้ารอบได้ยังไงอะไรทำนองเนี้ยนะครับ เอาเข้าจริงครับล่าสุดเนี่ยอินโดนีเซียแสบเลย ออกโรงแฉซะเองเลยนะครับว่าชาติที่ไป วิพากษ์วิจารณ์ไปต่อว่าคนอื่นว่าโหใช้นักเตะของตัวเองน้อยแสนน้อยครับปรากฏว่าความเป็นจริงครับ กลายเป็นว่าสองเกมที่นำดินเจอกับสโมสรจากญี่ปุ่นนะครับ แต่ละเกมเนี่ย ก็ใช้ผู้เล่นบราซิลแบบ ยกแพ็กอะนะครับมีผู้เล่น ท้องถิ่นเวียดนามเนี่ยเฉลี่ยสองคนเท่านั้นในสนามนะครับก็ใช้บราซิลเวนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าฝีเท้าของนักเตะเวียดนามไม่ถึงนะครับต่อให้เอาบราซิลมาแบกเนี่ยก็ไม่ไหวครับประกอบกับอย่างที่บอกบราซิลเกรดเวียดนามเราก็รู้กันอยู่ว่าเกรดไหนนะครับก็ตกรอบไปตามระเบียบนะเรียกได้ว่าผมเองเนี่ย แอบสะใจเล็กๆแล้วกันเพราะโหเมื่อวานนี้เสียงระงมเลยบอกโอ้ยไทยกับมาเลใช้ผู้เล่นต่างชาติเยอะนะครับเวียดนามเนี่ยตาสว่างทันทีว่าแม้กระทั่งบราซิลในเกรดที่พวกเขามีณวันนี้ยังสู้กับฟานเฟเช่ฮิโรชิมาไม่ได้เลยนั่นเองนะครับก็กลายเป็นสีสันของอาเซียนอัปเดตประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ไปแล้วกันคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกรณีนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ